ขับดิ
ไม่ไป ไม่ไปแล้ว
เหยียบข้างไว้ดิ หนักเกินเปล่า มึงอย่ากดสวิตช์ฝั่งขวาดิฝั่งขวากดขึ้นดิ ฝั่งขวา เนี่ย มึงได้กดปะว่ามันก็ขึ้นไหนลองกดดิ
แล้วเมื่อกี้แม่งยังวิ่งอยู่
หมดแล้วมั้ง โอ้ยเฮียรถลูกกูพังหมดเลย
ยัง
จบจบ
เออเหยียบไม่ไป
ไอ้ควายพังแล้ว
ทางที่ไหน
อ๋อมึงกดตรงนี้ออกไงอ่ะดิ <laughs> มึงอย่าไปโดนตรงไหน เดี๋ยวเมียกูด่าแน่ไอ้เหี้ย ไปปะ
ไม่ได้
แต่มึงปิดสวิตช์ยันกันมันมีไฟเอออะ กดขึ้นนะ กดลงกดอะไรได้ปะ
เออ
ปิดเปิดใหม่ดิ อย่าขับจัด
อ๋อ
มันไปปะ
ไม่ไป
พังแล้วเหรอ อ่ะไหนลองเหยียบดิ
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไปอยู่
พังแล้วไอ้ควายเจี๊ยก
ทางที่ไหน
ไอ้เหยียบทีดิ